เก็บเงินได้เท่าไรแล้วพี่ ลุงมาป้ามีพ่อของพี่บนหา เมื่อไร พี่จะกลับบ้านนะ ช่วยส่งข่าวมา ล่วงหน้าจะได้ไหม หากพี่กลับมาซื้อผ้าตาตาฝากน้องบางนะ อย่าให้คอยเกอนะพี่อยากมีเสื้อใหม่ อย่าพายิ่งงามกลับมายามน้ำใจ หากพามาได้ แต่อย่าให้ สวยเกิน
เป็นไงครับพี่ไทยธนาวุฒิครับ
สำหรับน้องสแตมกับเพลงสาวนาสั่งแฟนพี่ไทยชอบเพลงนี้มากกว่าเพลงที่แล้ว ร้องดีครับมีแรกๆนิดหน่อย หลังจากนั้นที่พี่ไทยชอบมากที่สุดคือการ ล้อเล่นกับจังหวะการดึงการหยอกล้อกับมันพอดีแล้วก็จริตจะก้านเหมาะสมกับสแตมพอดี ความยากของเพลงนี้มันยากอยู่ที่สัดส่วนอยู่ที่ทำยังไงให้มัน รู้สึกไม่ได้ยืดยานอะไรเงี้ยน้องสแตมทำดีครับเดี๋ยวรอพี่ไทยตัดสินครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
น้องสแตมจ๋าน้องสแตมเป็นอีกหนึ่งคนที่มีต้นทุนเสียงที่ดีดีลูกเอ้ยเหมือนแบบได้เจออีกหนึ่งคนที่มีพรสวรรค์เปี่ยมล้นมากๆเลยเสียงหนูใสเสียงหนูดีมากตอนแรกกังวลกับเพลงนี้ตอนแรกดูโอ้เพลงนี้เป็นเพลงปราบเซียนบางคนร้องผิดร้องถูกอะไรเงี้ยแต่หนูร้องได้ดีเลย เนี่ยเห็นด้วยกับพี่ไทยจังหวะหนูแบบย้ำคำลูกเล่นในแต่ละคำเวลาแบบจะเชื่อมการสื่อสารอะไรเงี้ยทำได้ดีมากเลยค่ะลูกองลูกเอื้อนดีหมดเลย เสียงหนูปล่อยออกมาจากลำโพงฟังเหมือนคนที่ร้องเพลงในห้องอัดแล้วปรับแต่งมาแล้วอะลูกคือมันเหมือนแต่งโหจริงๆมันเหมือนคนโดน mix เสียงมาแล้วอะมันแบบมันคุมโทนมันก้องกังวานมันเพลงนี้ดีเหลือเกินลูก
ในนี้เขามีไมค์อยู่อันนึงเขากินไมค์
จริงๆเหมือนคนที่ mix เสียงในคอตัวเองแล้วไม่ต้องผ่านอะไรอีกแล้วอะค่ะมีพรสวรรค์มากๆและเพลงนี้ก็เลือกมาทำได้ดีเลยทีเดียวนะคะเดี๋ยวรอฟังคะแนนค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ เชิญคุณสลาครับ
เพลงนี้นอกจากเป็นเพลงดังของแม่ผึ้งพุ่มพวงแล้วเนี่ยยังเป็นเพลงดีเยี่ยมเพลงหนึ่งของครูโลบุรีรัตน์และที่สำคัญคือเป็นเพลงแม่แบบเพลงหนึ่งของ วงการเพลงลูกทุ่งไทยเลยนะลูก องค์ประกอบดนตรี ทำนองและก็วิธีการเล่าเนี่ยมันยี่ห้อลูกทุ่งล้วนๆอยู่ในเพลงนี้ แต่หลายครั้งที่ใครนำเพลงนี้มาร้องมักจะเจอปัญหาเรื่องการหยอกล้อกับจังหวะ มักจะร้องหวานเกินเศร้าเกินหรือมีอะไรบางอย่างที่ ทั้งที่เนื้อมันง่ายทำนองมันได้แต่อารมณ์จังหวะมันมักจะไม่ค่อยได้ครูก็แอบกังวลแทนสแตมว่าจะยังไงกับเพลงนี้เพราะว่าหนูมาจากไทยเดิมถูกไหมลูก แต่พอปรากฏ ออกมาแล้วนี่ทำได้ดีมากสัดส่วนมาอันดับหนึ่งเลยการแบ่งสั้นยาวดีมากแล้วก็การควบคุมเสียงโดยรวมน่าพอใจ จุดอ่อนมีเพียงหนึ่ง มันมีขึ้นไม่ถึงอยู่ท่อนฮุกแรกคำเดียว เก็บเงินได้เท่าไรคำว่าได้ไม่ถึง เตี้ยเตี้ยหน่อยๆเพี้ยนต่ำหน่อยๆนะครับแค่นั้นนะด้านเทคนิค อันที่สองอันนี้เป็นปัญหาที่ต้องแก้ถ้าหากว่ามีโอกาสผ่านเข้าไปก็คือเสียงยังไม่ชนะดนตรี มันคมมันชัดแต่มันสู้ดนตรีไม่ได้มันเหมือนมันจมอยู่ ทำยังไงอาจจะขยับไมค์เข้าใกล้ปากกว่านี้ไหม หรือมีวิธียังไงที่จะทำให้เสียงเราชนะดนตรีวันนี้มันมีอาการแพ้ดนตรีเล็กๆลูกแต่อื่นๆถือว่าทำได้ดีครับเก่งครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ